พระพุทธเจ้าบอกอดีตก็ผ่านไปแล้วเราไม่เอาแล้วไม่ต้องไปคิดถึงมัน กรรมเก่านี้ส่งผลให้เราต้องมาเผชิญกับสถานการณ์ปัจจุบัน เราเผชิญกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยสติด้วยปัญญา นี่เรากำลังทำกรรมใหม่ที่ดีแล้วอนาคตเราจะดีขึ้นเราจะมีความสุขมากขึ้นนะแต่ถ้าเราไปพะวงถึงกรรมเก่าเรื่อยใจเราจะท้อแท้หดหู่เราไม่สามารถสู้พัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นได้นะลืมกรรมเก่าไปซะนะ แล้วก็มีสติอยู่คอยรู้กายคอยรู้ใจลงปัจจุบันการมีสติรู้กายรู้ใจลงปัจจุบันเนี่ยเป็นการทำกรรมใหม่ที่เป็นบุญอย่างยิ่งเลย บุญใดก็ไม่ประเสริฐเท่าบุญที่ประกอบด้วยสติด้วยปัญญา บุญที่ประกอบด้วยสติด้วยปัญญาเนี่ยจะพาให้เราพ้นทุกข์อย่างถาวรได้นะ งั้นอยู่กับปัจจุบันนะ อย่าไปกังวลถึงอดีต อะไรเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราทุกวันนี้ยอมรับไป สิ่งทั้งหลายที่เราเผชิญทุกวันนี้มันมีเหตุมาทั้งสิ้นมันยุติธรรมและมันสมควรที่เราต้องเจอสิ่งเหล่านี้ แต่ทุกสิ่งที่เราเจอเนี่ยกำลังเป็นบทเรียนสอนธรรมะเราทั้งสิ้นมันอยู่ที่เราวางใจถูกไหม ถ้าเราเจอสิ่งต่างๆแล้วเราก็ท้อแท้ใจแบบกรรมเก่าไม่ดีใจเราฝ่อนะก็เท่ากับเรากำลังทำกรรมใหม่ที่ไม่ดีคือฝึกใจให้ท้อแท้ งั้นถ้ามีสภาวะที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะ ในปัจจุบันเนี่ยอะไรไม่ดีเกิดขึ้นนะให้เรามีสตินะให้เรารู้ทัน จิตใจของเรากังวลรู้ว่ากังวลจิตใจเราอยากให้หายรู้ว่าอยากให้หายอยากให้มันพ้นไปเร็วๆรู้ว่าอยากความอยากอะไรเกิดขึ้นรู้ทันไปเรื่อยนะ ถ้าความอยากดับเนี่ยเราจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะโดยที่เราไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับมันทุกอย่างเหมือนความฝันผ่านๆมาเท่านั้นไม่มีสาระหรอกนะความทุกข์ทั้งหลายมันจะหลุดลอยไปจากใจเรา ฝึกนะ คนที่เรียนตามหลวงพ่อสอนเนี่ย ความทุกข์หล่นหายไปเยอะแยะเลยชีวิตจิตใจเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเลย ในเวลาเดือนเดียวก็เปลี่ยนแล้ว เพราะฉะนั้นมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะ